อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ข้าพระพุทธเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน เทวดา พรหมทั้งหลาย และพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นที่สุด และก็หลวงปู่พระครูเทพโลกอุดร หลวงปู่สวง และหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุด และพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่องค์พระปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันองค์พระสมณโคดมเป็นที่สุด ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหมด พึงเป็นประโยชน์สุขของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ร่วมในพิธี
และขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึง
อย่าง
ปัจจุบัน
ทำให้มี
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ได้ สร้างใน
ที่เคยล่วงเกินมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน
ให้อนุชนคน เรียก
ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาสาธุ
ทราบว่า แนวทางที่พวกเราทุกคน
บุญกุศลทั้งหมด
ปฏิบัติเป็นแบบอย่างนั้น
และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
เป็นแนวทางที่ทำให้ ความงดงามในศาสนพิธีต่างๆรวมถึงการประกอบภารกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนา
และ ขออุทิศส่วนกุศล ที่กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน
เริ่มต้นที่การสอน
ให้แก่
สามารถ และสามารถ
เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
สิ่งที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้สัมผัสในขณะนี้
ทั่วสากลโลกและทั่วอนันตจักรวาล
ถือได้ว่า
ขอท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาสาธุบุญกุศลทั้งหมด พึงเป็นประโยชน์สุขแก่ท่าน ท่านใดที่เป็นสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่เป็นทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ขอผลบุญจงน้อมนำข้าพระพุทธเจ้าเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด ครับนี่ก็คือคำแผ่ส่วนกุศลนะครับ แผ่เมตตาจิตแก่มวลสัตว์ทั้งหมดนะครับ ทั้งไม่ว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เรา แผ่ส่วนกุศลให้ก็จะเป็นบทความแบบนี้ของสำหรับ ผู้นำเสนอนะครับ ก็ท่านใด จะเอาบทแผ่ส่วนกุศลนี้ ไปใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ในส่วนของ ผู้นำเสนอที่แผ่ส่วนกุศลนะครับ ก็ชมภาพเหตุการณ์ เกี่ยวกับงาน ทำบุญงานกฐินที่วัดป่า ศรีสุราษฎร์นะครับ อำเภอ ศรีสุราษฎร์ยางศรีสุราษฎร์นะครับ จังหวัด สารคามนะครับ ที่เราไปร่วม งาน ทำโรงทานเกี่ยวกับกาแฟสดนะครับกับ
เป็นยังไงครับ
คุณ
ได้คิดไปทำโรงทานกาแฟสด
ทนายพงศ์สุกรีนะครับ
โอ้ดีใจครับผม
แล้วก็มีเพื่อน
แล้วก็ดีใจที่ได้
FC จากคาเฟ่ไลออนอีก
เจอเพื่อนเก่า ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ดีใจ
นะครับที่ไปทำเกี่ยวกับโรงทานน้ำที่โอนมาช่วยด้วย 2,000 ก็คือคุณอรวรรณสุขสมบูรณ์กับ
รสชาติ หวาน
คุณ
ความตัวตนของมัน
สิริพัฒน์นะครับ
ให้ชาวบ้านได้รับรู้ครับ
แล้วก็
ครับ
ในส่วนของ FC อีกท่านหนึ่งนะครับ
ท่านทนายชื่ออะไรนะครับ
ผมทนายพงศิกรีครับผมอันนี้
ชื่อ LM กร นะครับ
อันนี้
โอนมาช่วยด้วยอีก
โอ้ โอ้นะครับ
พัฒนันครับผม
500 นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ผู้ที่มาร่วมงานก็ร่วมอีก500นะครับ ที่มาเจอแล้วทานกาแฟแล้วก็ร่วมบุญกุศลร่วมกันนะครับ
ที่ศรีสว่าง
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
เราก็
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน
เพื่อนที่ดี
ยินดีครับ
นะครับสำหรับเพื่อน
ขอบคุณครับ
Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ น้อมจิต นะครับ รำลึกถึงความตายเป็นเบื้องต้นนะครับ โดยถือองค์ พระ ไตรสรณคม ก็คือพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นสรณะนะครับ เป็นที่พึ่งทางใจ นะครับ แล้วก็น้อมในเรื่องของทานศีล สมาธินะครับ ศีลก็เป็นตัวควบคุมสมาธิเราถ้าเราไม่ผิดศีลสมาธิเราก็จะนิ่งก็ไม่วอกแวกนะครับ ก็จะทรงอยู่แห่งสภาวะ แห่งการปฏิบัติ ขึ้นแต่ละชั้นแต่ละตอน นะครับ ก็ไม่ว่าจะขึ้นอยู่ในสภาวะแห่งฌานก็ดี
นะโม ตัสสะ
นะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ก็ขอบคุณครับสำหรับ
สัมมาสัมพุท
การรับชม
ธัสสะนะโมตัสสะ
นะครับ แล้วก็น้อมจิต
ภะคะวะโต
อนุโมทนาร่วมกัน ใน
อะระหะโต
บุญกุศลในครั้งนี้
สัมมา
นะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมปันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกตินารุสังอุปนัง ยาติสังฆัสสะปัตตะกัลลัง สังโฆ Imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Jināriyassa dadeyya kaṭhinaṃ attharituṃ desāyanti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ
จะมี ที่จะให้ดู
เป็นคนแรกเลยนั่นน่ะ เขาจะเรียกชื่อให้เขา
ที่